ตีนกับตาลุงเด็กว่าได้จำกันว่า กลัวตาสำคัญว่าถึงเราไม่ตีนก็เรามีตาพอได้เห็นนู่นเห็นนี่ แล้วเวลาที่ไปเกี้ย ไปเพื่อไปได้อยู่กับตา ก็ต้องเดินไปกับตีนนู่น คอยตดไปถ้าไม่สำคัญเรือก็ตั้งชื่อตากะลุยแอนตาตรินไวตามิวเล็กตาโตรยตาเป ตีนก็มีเหมือนในลุงเด็กเออ ไอ้ไร อ่าโปรตีน ไอโอตีน อ้อ ดีนไม่จะตีน ลุงจ้าเคยกินเมาเลยแต่ว่าเรื่องก็เราเรียกว่าไอ้จันตีน ถึงจ้าเคยชอบนินจาเรื่องเราก็เราเรียกว่าหน้าจันตีน แดงเคยไปไหมอ่ะ ปลาตีนบุรี ปลาจีน ลุงแดงว่าไหวอะไรที่กินไม่ได้ วายบูด ปิด วายเลย ไหวไอ้เตอร์กินก็ไม่ได้ตายกันแต่ ลุงแดงเดินไปบอกใบปันก็ใบห้าร้อยลุงแดงเอาใบไร ใบปั้นเลย แล้วใบห้าร้อยใบให้ใคร โอ้เออจริง จึง เดี๋ยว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  ให้กูเล่นมั่งแต่มึงตายคนเดียวเอาแบบ กำป้วนกำป้วน ป้วนมาเลย เชียงราย ใจเรียงหายในใจรักหน่วยกันเขาเล่น เออลองแน่ที่ เชียงใหม่ ใจเมี่ยง สงขลา จากล้อง ยะลา อย่าลง ตาก แห้งเร็ว ว่าไม่ติดนะ ตราด ตราดกับเอ็มจีบอกกันปัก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 อ๋อ ป้านว่ามึง เดี๋ยวกูว่าดูลายกว้าง ว่าเป็นกันนู่นลุงแดงโนรา โอ้กูนี่หนูละกู เป็นจังกังอ๋อ กลัวอยู่อะกลัวโจรให้วนทำก้อนและตอดรูปยา ยกแกงหมูไว้กลางนาแล้วเวียงแกงปุ่งปลาไว้กลางหลัง น้ำจุบแมงดาแล้วเราจอบจัง และคั่วปลาจริงจังและจุ่มน้ำจุบ ให้ลุบตุบตุบและให้ลุบตุบตุบและเต็งเต็งเต็งตุบและตุบตุบตึงตึง ให้ลึงจึงตึงและจึงตึงจึงแกลก คนแก่ปีเด็กแล้วแกลกแกลกน้ำจุบ เออป้านป้านลูก นี่ลุงแดงเป็นโนรา โนราก็เป็นนั่งลุงก็เป็นตีเงงกาวเจียนลายตริงลายยาง จึงเล็กไม่เป็นโนราเป็นได้หรอ ก็เคยทำงานตรานอยู่ เป็นทนายความอยู่ แบกตรานจางนี่ อ๋อ แบกจ้านทำงานจ้านอยู่ปีหนึ่งก็เลยเลิก เราการทำงานนักนี่มันไม่ดีเมียมันกี่ตุ่ม เดี๋ยวจะมานักทำได้เมียมันต้องทุ่มอ่ะลุงแดง คนทำงานนักมึงจังเกแลเมียตุ่มเป้แล้ว เมียทุ่มไรอ่ะ ค่อยตายแล้วทำงานนักพอมาถึงรุ่นแล้วทำเร่อ ถ้าแต่รับกับนอนนอนกับรับไม่ได้ทำงานเมียเออเพราะมันไม่มีแรงแรงหมด เดี๋ยวก็นี่หนูหนุ่ยลืมได้ลุงแดงไงลุงแดงว่าโรงเรียนได้ซ่อนผีกลางถนน ร้อนกลางนนเนาะ ครับ โรงเรียนร้อยแล้วร้อนคนกลางนน ยอม โรงเรียนขับรถเลย โอ้เออ วันนี้ว่าก็เดี๋ยวเราไปนู่นกัน ไปไหนลุงแดง กูตามมึงก่อนว่า แผ่นดินที่เราอยู่นี่แผ่นดิน อ่าแผ่นดินเลย แผ่นดินไทย จังหวัด นครศรีธรรมราชบ้านเรา เออ บ้านเรานี่คือน ครศรีธรรมราช เออ ถึงทีนี้วันนี้กูเราก้าวว่าหม้อปลามาหยิกปลา คือให้มันร้อยอยู่แถวปลาปากเนื้อปลาปากกรุงเทพปออย่ามาร้อยแถวก่อน เพราะว่าแถวก่อนนี่กูกับมึงนี่เกิดเจ้าติ้น ทีนี้เราไปยบยิงหัวหม้อปลาวะ ไปยบยิงหัวหลานหม้อปลาวะวันนี้หม้อปลามาหยิกปลาเออให้มันทำได้แต่ปลานู้นพออย่ามาทำได้แต่บ้านเราตกลงไหม จ้องแปด ให้ลุงแดงบงการมาเลย เออมันต้องให้ชัดเจนนั่นแหละแค่ไหนนู่ นี่หนูหนุ่ยไม่กล้าหนูแล้วครับหนู ไปแล้ววันนั้น มามามา ไปใช่ลุงแดง วางแฟนคน ตอนเดี๋ยวเรายบตีนในปูเพราะว่าข้างวัดนี้ปูหมากกูจัดมึงยิง ให้เหลืองนี้ อย่าให้ใครรู้ว่าเรา จ้องแปด เออโอเค โอเคจักลงเฮ้ยไปไป ไอ้พระไม่ดีอย่างเงี้ยมันทำให้ศาสนามันเสื่อมออกไป อาออกมาปิดประตูทำไม ก็ ครับ เห็นวัวหมอปลาแล้วไหม เห็นแล้ว อันแล้ววัวลานนั้นแหละมึงยิงใช่ลูกนู ครับ เออเตรียมพร้อม กูนับถึงหนึ่งกรัม หนึ่งสอง ออกไป เอาเข้าไป โอ้ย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 
Yeah. Oh no!